ผู้ป่วยเบาหวานต้องรู้ถ้าไม่อยากเสี่ยงตายจากการออกกำลังกาย ถ้าพูดถึงโรคเบาหวานบอกได้เลยนะคะว่าเป็นโรคยอดนิยมของประเทศไทยและผู้คนทั่วโลก เนื่องจากการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง และละเลยการออกกำลังกายทำให้อัตราของผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้นสูงขึ้นแทบจะทุกวันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งในปัจจุบันผู้คนที่เป็นเบาหวานก็มีอายุที่ลดลงเรื่อยๆ จากการสำรวจพบว่าวัยรุ่นเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ซึ่งทางที่ดีท่านต้องควบคุมอาหารในการรับประทานทุกครั้ง เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นั่นเองค่ะ โดยในวันนี้จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับการออกกำลังกายของผู้ที่เป็นเบาหวาน ซึ่งถ้าโดยปกติทั่วไปแล้ว การออกกำลังกายถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ในกลุ่มที่เป็นเบาหวานนั้น จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะถ้าหากพลาดพลั้งขึ้นมาอันตรายถึงตายได้เลยนะคะ ซึ่งจะสรุปเป็น 4 ข้อ เพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 1 ห้ามออกกำลังกายหนักมากจนเกินไป หากถามว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานถึงไม่ควรออกกำลังกายหนักๆ ก็เพราะว่าการออกกำลังกายหนักๆนั้น จะทำให้มีภาวะเลือดเป็นกรดสูง ซึ่งพอเลือดเป็นกรดสูง อาจจะทำให้เกิดช็อกและหมดสติได้นั่นเองค่ะ ในกรณีที่เป็นหนักๆ อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ซึ่งก็คงจะมีคำถามตามมาว่า แล้วผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานจะต้องออกกำลังกายอย่างไร ขอแนะนำให้เป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ เช่น เต้นแอโรบิก การเดิน หรือเล่นโยคะ จะดีต่อร่างกายมากที่สุดค่ะ โดยระยะเวลาในการออกกำลังก็เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไป คือ 20-30 นาที และไม่ควรเกิน 60 นาที เพราะนั่นอาจจะทำให้ร่างกายเหนื่อยจนเกินไป จะทำให้เลือดเป็นกรดได้และอันตรายถึงชีวิต ถ้าฝืนที่จะออกกำลังกายแบบหนักหน่วง สำหรับใครที่ยังดื้อดึงว่าการออกกำลังกายหนักๆในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานนั้นไม่เป็นไรหรอก บอกเลยนะคะว่าท่านควรเปลี่ยนความคิดแบบด่วนๆเลย เพราะมันไม่ได้มีแค่อาการช็อกจากเลือดเป็นกรดเท่านั้น แต่มันยังมีเรื่องของหัวใจเข้ามาเกี่ยวพันด้วย คือการที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย มันจะมีอันตรายความดันที่สูงอยู่แล้ว พอออกกำลังกายมากเกินไป อาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้ และผลที่ตามมาก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ รุนแรงมากกว่าที่คิดไว้อย่างแน่นอน อีกทั้งการยกเวทหนักๆ นี่เป็นอะไรที่ไม่แนะนำแบบสุดๆเลย เพราะมันอาจจะทำให้ความดันภายในร่างกายขึ้นสูงปี๊ด ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานขึ้นตา อาจจะทำให้มีเลือดออกจากภายในตา และทำให้ตาบอดลงในที่สุด เห็นไหมล่ะคะ ว่ามันอันตรายจริงๆ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแบบที่ใครหลายๆคนเข้าใจค่ะ ข้อที่ 2 ไม่เช็คน้ำตาลก่อนการออกกำลังกาย สิ่งที่เป็นอันตรายในการออกกำลังกายของผู้ป่วยโรคเบาหวานในข้อที่ 2 คือ การไม่เช็คน้ำตาลในเลือดก่อนการออกกำลังกาย ยิ่งถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องฉีดอินซูลินทุกวัน แบบนั้นยิ่งมีความอันตรายค่ะ เพราะภาวะน้ำตาลที่แกว่งจากการออกกำลังกาย เป็นอันตรายมากถึงขนาดที่ทำให้ท่านช็อกหมดสติได้เลยทีเดียว ซึ่งถ้าท่านเช็คแล้วว่าน้ำตาลในเลือดต่ำ ควรล้มเลิกความตั้งใจในการออกกำลังกายไปก่อนค่ะ เพราะนั่นอาจจะทำให้ท่านหน้ามืดได้ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่ต้องฉีดอินซูลินเลย ก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ออกกำลังกายได้ แต่ก็ไม่ควรออกกำลังกายหนักอยู่ดี ค่อยๆเริ่มออกกำลังไปทีละนิด ให้ร่างกายค่อยๆปรับตัว ซึ่งเทคนิคการป้องกันน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าเกณฑ์นั่นก็คือ 1. ออกกำลังภายในเวลาเดิมอย่างสม่ำเสมอ 2. รับประทานอาหารว่างก่อนการออกกำลังกาย เช่นขนมปัง 1 แผ่น นม เป็นต้น 3. พกลูกอมติดตัวไว้ เพื่อป้องกันการเกิดสภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ข้อที่ 3 อย่าให้เกิดแผลจากการออกกำลังกายอย่างเด็ดขาด เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าปลายประสาทมือหรือปลายประสาทเท้าของผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่จะเสื่อม ทำให้ต้องตรวจสอบร่างกายอยู่เสมอ เพราะบางคนออกไปวิ่งจนเท้าเกิดแผลแต่ไม่รู้สึก กว่าจะรู้ตัวอีกที แผลก็ใหญ่จนกัดกินเนื้อเยื่อลามเข้ากระดูกเป็นหนอง จนสุดท้ายต้องโดนตัดขาไปในที่สุด ยิ่งถ้าเป็นตาปลาด้วยแล้ว บอกเลยนะคะว่าอันตรายมากๆ เพราะผู้ป่วยหลายๆคนไม่รู้ตัวจนเชื้อลุกลามเกินกว่าจะรักษา ผลสุดท้ายจากตาปลาเป็นการโดนตัดขาไปในที่สุด ทางแก้ง่ายเลยมีดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 รักษาความสะอาดมือและเท้าอยู่เสมอ 2. หมั่นตัดเล็บเท้าเล็บมือให้สั้น เพื่อป้องกันการขีดข่วนที่อาจจะทำให้เกิดแผล 3. สวมใส่รองเท้าที่ไม่คับจนเกินไป 4. ลดการออกกำลังกายที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายเกิดแผลกดทับ และ 5. ตรวจสอบร่างกายของตัวเอง อย่าปล่อยให้เกิดแผลติดเชื้อ เพียง 5 ข้อข้างต้น ก็จะทำให้ผู้ป่วยเบาหวานรอดพ้นจากการโดนตัดขาตัดแขนแล้วค่ะ ข้อที่ 4 อย่าดันทุรัง ถ้าท่านอยู่ใน 4 กลุ่มเสี่ยงนี้ แม้ว่าการออกกำลังจะเป็นเรื่องที่ดีมากสักแค่ไหน แต่คงไม่ใช่กับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเสมอไปค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้ง 4 ที่กำลังจะกล่าวถึงนี้ บอกได้เลยนะคะว่าห้ามออกกำลังกายโดยพลการอย่างเด็ดขาด ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนการออกกำลังทุกครั้ง ซึ่ง 4 กลุ่มเสี่ยงมีดังนี้นะคะ 1. กลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่ยังไม่สามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ เพราะการออกกำลังกายจะทำให้ค่าของน้ำตาลภายในเลือดสวิง บางทีน้ำตาลตก ส่งผลให้เกิดอาการหน้ามืดและช็อกหมดสติได้ 2. กลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่มีความดันโลหิตสูง สูงในที่นี้คือตัวบน 200 และตัวล่างมากกว่า 100 แบบนี้ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะความดัน 200 เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆ ดังนั้นถ้าเกิดความดันสูงขึ้นมา อย่ามัวแต่ชะล่าใจ รีบไปพบแพทย์ให้ไวที่สุดนะคะ 3. ผู้ป่วยเบาหวานที่มีการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ ซึ่งอาการนี้จะพบได้บ่อยในผู้ป่วยเบาหวาน ดังนั้นถ้าต้องการออกกำลังกายจริงๆ ลองไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะคะ และ 4 คือผู้ป่วยเบาหวานที่มีอาการแน่นหน้าอก หากร่างกายของท่านยังไม่สามารถควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจได้ ต้องอมยาใต้ลิ้นตลอด ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบหนักๆนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะห้ามขยับเขยื้อนตัวเลย เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการออกกำลัง จากที่เคยวิ่งก็ลองเป็นเดินช้าๆดูค่ะ วันละประมาณ 5,000 ถึง 8,000 ก้าว กำลังดีเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดี แต่ในกรณีของผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้ว จะต้องเคร่งครัดและเชื่อฟังคำแนะนำของแพทย์เป็นหลัก เพราะท่านต้องเข้าใจว่าระบบภายในร่างกายของท่านไม่ได้เหมือนกับคนทั่วไป ดังนั้นปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากหนังสืออายุยืน 100 ปี ง่ายแค่นี้เอง โดยนายแพทย์นันทพล พงษ์รัตนานาม หรือคุณหมอทบ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ